สวัสดีค่ะ ทุกท่านคงจะทราบใช่ไหมคะว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าพอมีโรคเยอะแล้ว ความชราก็ตามมาแก่วัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะดูแลสุขภาพเราเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ สโลแกนของด็อกเตอร์ถึงมีบอกว่า เราจะทำยังไงถึงจะให้สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ สวยจากภายในก็คือดูแลสุขภาพเราให้แข็งแรงดี สวยจากภายนอกก็คือ เราต้องดูแลผิวพรรณให้เราดีด้วย DrSueถึงมองเห็นแก่นแท้ว่าความแก่เนี่ยหรือวัยชราเนี่ยจะตามมาเมื่อเราไม่ได้ดูแลสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผลิตภัณฑ์ของ DrSueถึงจะเน้นไปเรื่อง หนึ่ง สุขภาพ สอง ผิวพรรณความสวยความงาม อาหารที่เรารับประทานเนี่ยมีผลกระทบกับสุขภาพเรามากนะคะ ถ้าปัจจุบันแล้วการรับประทานอาหารของไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่มักจะ รับประทานอาหารที่ผิดสุขลักษณะมากโดยไปรับประทานอาหารที่ทำให้เกิดน้ำหนักเยอะๆ น้ำหนักเยอะๆเนี่ยไม่ว่าทั้งเด็กผู้ใหญ่นำมาถึงโรคทั้งนั้น ปัจจุบันคนเป็นเบาหวานเนี่ยจะลงมาสู่เด็กเยอะมากแทนที่จะเป็นวัยวัยสูงอายุเหมือนสมัยก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคำนึงถึงจุดแรกก็คือทำยังไงเราถึงจะลดน้ำหนักได้ อันนี้เป็นกลุ่มสารอาหารสองตัวที่ช่วยในการลดน้ำหนัก ตัวหนึ่งไม่ให้เกิดความอยากอาหาร ตัวหนึ่งเกิดการเผาผลาญ แล้วตัวนี้จะแตกต่างจากคนอื่นตรงที่ว่าเผาผลาญของคนอื่น เอ่อ เผาผลาญแล้วลด แต่ว่าตัวนี้เผาผลาญลดด้วย ยังมีสารที่จะทำให้เกิดกล้ามเนื้อ firm หรือแข็งแรงขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะลดแล้วไม่หย่อนยานนะคะ ก็คือตัวกลุ่มนี้ ถัดไป พอมีอายุเยอะขึ้น เราออกไปสู่ วัยชราเร็วมาก เนื่องจากอะไรนะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันแล้วนอกจากการรับประทานแล้วเนี่ยสารภาวะแวดล้อมสิ่ง ซึ่งมันเป็นตัวที่สร้างอนุมูลอิสระมาทำลายเซลล์เราทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่สามารถเป็น antioxidant ที่เรียกว่าสุดยอดและช่วย ในการชะลอวัยเราทำให้เซลล์เราไม่กลายเป็นมะเร็งทำให้เราไม่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็ไม่ให้เซลล์กลายพันธุ์กลุ่มเหล่านี้สุดยอดที่สุดที่ ในตลาดโลกปัจจุบันที่เขามองและเพ่งเล็ง แล้วก็เอามาใช้มากที่สุดนะคะ ก็คือสามตัว สาม สามตัวนี้นะคะ ตัวแรกที่จะอธิบายให้ก็คือตัว สุดยอดก็คือ alpha lipoic acid นะคะ ตัวนี้ สามารถที่จะเป็น antioxidant แล้ว recycle antioxidant อื่นที่ใช้ไปแล้วให้มีชีวิตกลับขึ้นมา ลดเบาหวานได้ด้วยนะคะ ลดน้ำตาล ป้องกันเซลล์ไตไม่ให้โดนทำลาย เพราะว่าคนเบาหวานเป็นเบาหวานช้าเร็วเซลล์จะโดนทำลายแล้วก็จะเป็นไตวาย นะคะเพราะตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันและทำให้อินซูลินเนี่ยมีฟังก์ชันดีนะคะอีกสองตัวตัวนี้เนี่ยตัวหนึ่งโคเอนไซม์ คิว สิบ นะคะตัวนี้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจ นะคะเป็น antioxidant เช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องสมองอยู่ในร่างได้เจ็ดสิบสองชั่วโมง มีตัวสารเรียกว่าโปรแอนโทไซยานิดีนตัวนี้ก็จะทำให้ป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์โดยสรุปแล้วด็อกเตอร์ก็จะแนะนำสามตัวนี้ซึ่งเรียกว่าเป็น antioxidant ที่ดีที่สุดในปัจจุบันเพื่อที่จะทำให้คุณห่างไกลจาก วัยนะคะแล้วก็ชะลอวัยไม่ให้เซลล์กลายพันธุ์เป็นมะเร็ง นะคะตัวนี้แล้วก็ไม่ให้ สมองเสื่อมเป็นอัลไซเมอร์ตัวนี้จะต้านได้นะคะจะช่วยเหลือคุณได้พอจากนั้นสูงวัยนิดนึงนะคะคนก็มักจะมีอาการตามมาละปวดเข่าปวดข้อไขข้ออักเสบทุกคนไปโทษเกาหมดเอ่อก็อยากจะขอแนะนำทุกท่านว่าอาการปวดทั้งหลายเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสี่ชนิดนะคะปวดเนื่องจาก rheumatoid arthritis เนื่องจากเนื้อเยื่ออักเสบนะคะ myofascial pain เนื่องจากกล้ามเนื้อขาดออกซิเจนก็จะมีปวดข้อเช่นเดียวกันเกิดจากการมี uric acid สูง เนื่องจากว่าไปกินสารที่เป็นพวกสัตว์ปีกเยอะพวกกระถินต้น พืชผักที่เป็น ยอดอ่อนนะคะก็จะเป็น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับปวดเนื่องจากกระดูกพรุนเลยนะคะก็ ซึ่งกรณีนั้นเนี่ยก็จะรักษายากหน่อยแต่ถ้าโดยปกติถ้าเริ่มจากสี่สิบกว่าเนี่ยอาการปวดเนื่องจากกล้ามเนื้อขาดออกซิเจนเนี่ยเยอะมากเรียกว่า myofascial pain เราก็จะมีสารกลุ่มหนึ่งที่ช่วยในการฟอกเลือดพวกนี้แล้วก็เอาสาร toxin ที่ออกจากร่างไปอาการปวดคุณก็จะลดน้อยลงพร้อมทั้งเพิ่มออกซิเจนกับกล้ามเนื้อทั้งสามตัวนี้ก็จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการปวดนะคะคือหนึ่ง Bio Clean สองเรื่องเฟรชชี่สามก็เรื่องออกซิดีนะคะความแตกต่างของสามตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าตัว Bio Clean จะช่วยในการเพิ่มออกซิเจน ให้กับเลือดทำให้เลือดเราสะอาดนะคะตัวเฟรชชี่ จะเป็นตัวที่ เอ่อเป็นตัวทำให้กระตุ้นการทำงานของเอนไซม์เพื่อประสกัดประสาทพืชผักผลไม้มีพวกเอนไซม์ออกมานะคะแล้วก็ช่วยในการ ล้าง ทำให้เอนไซม์เนี่ยทำงานดีนะคะแล้วก็ไปล้างเอนไซม์ก็จะไปล้างไอตัวสารพิษจากร่างไปอาการปวดก็สามารถที่จะลดลงไปได้นะคะส่วนตัวออกซิดีเป็นการเพิ่มออกซิเจนทันทีนะคะ แล้วก็ตัวออกซิเจนก็จะทะลวงไปล้างไอตัวแลคติกซึ่งเป็นสารพิษตัวหนึ่งซึ่งอยู่ตามข้อเช่นเดียวกันแลคติกไม่ใช่ยูริกนะคะแลคติกเวลาคุณไปออกเอ็กซ์ไซส์สารที่ออกมาหลังจากการออกเอ็กซ์ไซส์ก็คือตัวแลคติกมันจะไปซ่อนอยู่แต่ที่คนสูงอายุเนี่ยไม่ได้ออกเอ็กซ์ไซส์ไม่ได้เดินไม่ได้เดินไม่ได้อะไรแต่ไรเนี่ย ไอสารพิษเหล่านั้นเนี่ยมันซ่อนอยู่ในร่างมันไม่ค่อยออกมันก็จะมีการปวดเมื่อยต่างๆตัวออกซิเจนตัวนี้มันก็จะทะลวงล้างแลคติกมันไป lactic acid ออกไปมันไปตามเลือดสามตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องคุณในการปวดข้อพร้อมทั้งบำรุงพร้อมทั้งล้างโลหิตให้ฟอกโลหิตให้สะอาด เนี่ยตัวนี้ก็จะทำให้คุณสุขภาพเรื่องข้อเนี่ยดีขึ้นจากนี้แล้วเมื่อคุณสวยจากภายนอกแล้วคือสุขภาพเราดีแล้วนะคะคุณก็มาดูแลเกี่ยวกับผิวพรรณละผิวพรรณสุดยอดที่สุด ที่ดรจะแนะนำนะคะก็คือฟื้นฟูเซลล์ก่อนเลยโดยใช้ตัวสิบสี่วันสวยนะคะสิบสี่วันจะมีคนทักใบหน้าคุณว่าไปทำอะไรมาซึ่งอันนี้เป็นที่ประจักษ์เพราะว่าเอ่อเอ่อทุกคนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีความชอบมากนะคะบางครั้งเนี่ยสิบหลอดก็จะถามเลยจะมีคนซักเลยว่าเอ๊ะหน้าคุณไปทำอะไรมานะคะ แล้วก็จากนี้นะคะ เอ่อดรก็บอกว่าตัวนี้ money back guarantee เพราะว่าเราใช้แล้วก็ทดลองกับคนไข้เยอะแล้วทุกคนมีความเอ่อ เอ่อชอบตัวนี้มากนะคะเพราะเห็นเด่นชัดน่าจะใสเลยนะคะจากนี้แล้วคุณใช้ตัวนี้ไปประมาณสัก จบ สิบสี่วันใช้ช่วงคืนคุณก็มาดูแลใบหน้าคุณ ที่โดนปรับ ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะโดยการดูแลใบหน้าโดยใช้เซตเครื่องสำอางที่เป็นโบท็อกของด็อกเตอร์ก็คือมาจากโบท็อกจากพืชไม่ใช่มาจากตัวเชื้อที่เอาไปฉีดนะคะโบท็อกพืชเนี่ยมันก็จะดีกว่าตรงที่ว่าไม่เป็นอันตรายนะคะโบท็อกพืชคือเซตนี้นะคะแล้วก็ เราก็จะมีอีกสองตัวก็คือตัวล้าง ล้างเครื่องล้างเครื่องสำอางตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ เป็นเจลล้างหน้าที่เป็น non-ionic ไม่ทำลายเซลล์อีกตัวหนึ่งล้างหน้าอย่างนุ่มนวลนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเซตที่เอามาใช้มีตั้งแต่โทนเนอร์ day night ซึ่งสองตัว day night เนี่ยก็คือโบท็อกจากพืช สร้างคอลลาเจนด้วยทำให้หน้านี่ ตึง นะคะแล้วก็ หน้า ตึงใสดูเป็นเด็ก แล้วก็ตัว sunblock sunblock นี่จะเป็น silk form ก็คือว่าเป็นเหมือนไหมนะนุ่มไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือน sunblock ที่ขายทั่วไปในตลาดนะนะคะนี่คือความเด่นของผลิตภัณฑ์จาก Dr.Sue เมื่อคุณท่านทั้งหลายใช้ตัวนี้แล้วก็ ขอรับประกันนะคะว่าได้วิจัยพัฒนามาแล้วก็ทดลองกับ คนไข้มาพอสมควรก่อนที่จะออกสู่ตลาดทุกท่านจะมีความสุขแล้วก็มีความสวยงามจากภายนอกนะคะโดยสรุปแล้วดร.ก็ได้กล่าวถึงความสวยงามที่เกิดจากภายในสู่ภายนอกให้ท่านได้ทราบก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ความรู้และได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆปรับปรุง สุขภาพของท่านให้ได้ดีพร้อมทั้งผิวพรรณดูเด่น อายุดูอ่อนเยาว์ สวัสดีค่ะ